เปิดวินาทีตงตงกฤษกรเข่าทรุดปล่อยโฮ หลังได้ยินเสียงคนนี้ ปล่อยโฮ เมื่อได้ยินเสียงนี้ นับว่าเป็นพระเอกหนุ่มชื่อดังมากฝีมืออย่างตงตงกฤษกรกนกธร เราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน ด้วยความหล่อมาพร้อมความเก่ง ทำให้มีแฟนคลับหลงรักติดตามจำนวนมาก ล่าสุดเมื่อถึงวันเกิดของหนุ่มตงตง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ได้จัดงานแฟนมีตวันเกิด โดยภายในงานมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ ทำหนุ่มตงตงเข่าทรุดน้ำตาไหลออกมาทันที โดยเป็นการเซอร์ไพรส์โดยคุณแม่ โทรเข้ามาพร้อมพูดว่า ฮัลโหล ตงเหรอ ตงตงทรุดกับพื้นก้มหน้าร้องไห้ นี่แม่พูดนะลูก ตงได้ยินแม่ไหม วันนี้วันเกิดตงใช่ไหมลูก วันนี้ก็อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะลูกนะ ขออวยพรให้ตงมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง มีงานเข้ามาเยอะๆนะลูก และก็มีแฟนคลับที่น่ารักด้วยนะ ขอบคุณแฟนคลับแทนน้องด้วยนะคะ เสียดายเนอะ แม่ไม่ได้ไปด้วย ขอให้ตงสนุกกับงานให้เต็มที่นะลูกนะ แม่ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงแล้วกันลูก ขอให้สนุกเต็มที่นะลูกนะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคน แม่ฝากดูแลแทนแม่ด้วยนะ แม่รักและเป็นห่วงตงตลอดนะลูกนะ แม่ไม่กวนแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ แค่นี้นะลูกนะ